สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี จัดทำโครงการนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบท ต่อสาธารณชนระดับจังหวัด ภายใต้ชื่อโครงการนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิต คืนความสุขแก่ประชาชนจังหวัดลพบุรี ปี 2557 โดยมีนายธนาคมจงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงาน กลุ่มเป้าหมายคือ คณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลระดับจังหวัดและอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ผู้จัดเก็บและผู้บันทึกข้อมูลดีเด่น และภาคีการพัฒนาจำนวน 130 คน โดยมีนายจรัญ ฟูเต็มวงศ์ พัฒนาการจังหวัดลพบุรี กล่าวรายงาน ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้มอบโล่เกียรติคุณ และใบประกาศเกียรติคุณ ให้แก่ผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐดีเด่น ผู้บันทึกข้อมูลจปฐดีเด่น และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ให้การสนับสนุนการจัดเก็บข้อมูลและส่งเสริมการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ดีเด่น และยังได้จัดเวทีเสวนาในหัวข้อ ชาวลพบุรีมีความสุข ข้อมูลจปฐมีคุณภาพ และนำไปใช้ประโยชน์อย่างจริงจัง ดำเนินการนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2557 ณ ศูนย์สัมมนาจัดเลี้ยงมนนิภา อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี